แล้ว ค่ะโอเคก็คือเรารับเรื่องตัวนี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะส่งไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะส่วนหนึ่งนะคะ มีชื่อที่อยู่อันนี้ชื่อนี่บ้านพี่ใช่ไหม
ดูขึ้นลงครับลงหน่อย
ได้ค่ะได้
ฟัง
ค่ะอ๋อขอบคุณ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
เจ้าหน้าที่อยู่ฝั่งเดียวกันดีกว่าค่ะ
อ๋อ
อยู่ฝั่งเดียวกันเลยเมื่อกี้
ติดตาม
เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
มีไหม เปิดไปเรื่อยๆมีไหม
คือเดี๋ยว
อีกสักสองแถว
ประมาณนี้ได้ไหม
ไหนเปิด
เพราะว่าเรื่องนี้ค่ะมันยังไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดเนาะทีเนี้ยพอมัน ถ้าฝั่งนู้นพอปรากฏว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหา อย่างนั้นก็เลยขอ
ตัดไม้ ครับตัดไม้ป่าตรงกลาง ได้เยอะชาวบ้านโวยวายแล้วก็ เอาเครื่อง ตัดปลาหนีกันก่อนบอกว่าตัดสร้างบ้าน ทีนี้ชาวบ้านบอกว่าได้คุยกับป่าไม้เลยยัง ก็บอกเขาก็ไม่พูดอะไรพอไม่พูดอะไรชาวบ้านคิดว่า ไปก็ เลิกตัด ยกเครื่องกลับ ผมจำไม่ได้แล้วมันหลายวันแล้วทีนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่เห็นความคืบหน้าเลยเจ้าหน้าที่ที่ปากนคร
ยืนยันอีกทีนึงก็คือเลขเดิมค่ะ
ชาวบ้านเขา
มีไหม เปิดไปเรื่อยๆมีไหม
คือเดี๋ยว
อีกสักสองแถว
ประมาณนี้ได้ไหม
ไหนเปิด
เพราะว่าเรื่องนี้ค่ะมันยังไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดเนาะทีเนี้ยพอมัน
มีคนไปตัดชาวบ้านเขาก็ข้องใจว่าทำไมคนที่มีอำนาจตัดได้ ชาวบ้านตัดไม่ได้ ก็เลยอยากให้ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ย ให้สอบสวนข้อเท็จจริง แล้วก็ให้ความกระจ่างกับชาวบ้านว่าตัดได้หรือไม่ได้ผมไม่ได้กังวลอะไรผมไม่ได้กลั่นแกล้งเรื่องมันเกิดขึ้นจริงครับแล้วผมก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านจริงชาวบ้านก็มี พยานยืนยัน ว่าคนได้โทรมาหาผมจริงแล้วผมก็โทรไปหาป่าไม้จริง ผมโทรไปถามป่าไม้ว่าหัวหน้า ป่าไม้นี้อนุญาตได้ตัดไหม แกบอกว่าไม่อนุญาตได้ตัด มีหลักฐานภาพถ่าย แล้วก็ ลายเซ็นชาวบ้านรายชื่อชาวบ้าน ที่เขาจะเห็นเหตุการณ์ที่เขาอยู่ใกล้ติดกับที่ตัด
Honda CT 125 Honda CT 125 ได้เวลาออกนอกเส้นทาง